สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการปรับแต่งตัว Blog นะครับเพื่อให้ Blog ของเรานั้นมีความน่าสนใจนะครับมีรูปแบบของตัว คล้ายๆ ลักษณะของเว็บเพจปรับแต่งโครงสร้างหน้าเว็บเพจให้มีความ สวยงามนะครับโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรนะครับ ครับเมื่อเราล็อกอินเข้าไปในตัว Blogger แล้วนะครับเมนูทางด้านข้างครับก็จะมีเมนูหนึ่งชื่อว่าคลิกในส่วนของธีมนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งธีมได้นะครับจากพื้นฐานที่ตัว Blogger มีให้เรานะครับยกอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ธีมของ Simple Bone อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกธีม ที่มีสีสันอื่นๆได้ หรือว่าการวางคอนเทนต์พื้นฐานที่ตัว Blogger จัดมาให้เราแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งก็มีธีมหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ใช้งานได้ฟรีนะครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งโครงสร้างของธีมโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดนะครับ เราเพียงแค่คลิก ผ่านทางเมนูธีมของตัว Blogger นี้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีที่มีความ dark หน่อยนะครับ ก็เลือกได้ทันที นะครับ มีการ พัฒนาตัว ธีมให้ร่วมทำงานกับ Blogger ได้หลากหลายรูปแบบนะครับถือว่าแสดงผลได้ ค่อนข้างสวยงามในปัจจุบันนะครับ เปรียบเสมือนกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้ครับผมจะเลือกนะครับตัว sidebar นี้นะครับ คลิกนะครับ คลิกแล้วก็เลือก ดูตัวอย่างหรือว่าปรับแต่งหรือว่าใช้นะครับ ผมเลือกใช้นะครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนธีมนะครับ เพื่อที่จะให้ Blogger ของเรามี หน้าเว็บนะครับ ที่ออกมาคล้ายๆกับเว็บเพจนะครับ เมื่อผมคลิกเข้ามาดูตัวอย่างนะครับ นี่ก็คือตัว ธีมที่ผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นพื้นฐานการทำงานกับธีมนะครับ บนตัว Blogger ขอบคุณครับ